French with Adi. บทสนทนาวิธีการจองโต๊ะอาหาร réserver une table มีคำอธิบายท้ายบทนะครับ
Allô, cuillère d'argent, bonjour.
Allô, bonjour. Je voudrais faire une réservation pour demain soir.
Pour combien de personnes?
Deux personnes aux alentours de vingt heures.
À quel nom, s'il vous plaît?
Monsieur Adisorn.
Pouvez-vous m'épeler votre nom?
A D I S O R N. Adisorn.
C'est noté, monsieur Adisorn. Demain, vingt heures, deux personnes.
Merci beaucoup. À demain.
À demain, bonne journée à vous.
โอเค มาฟังกันอีกรอบนะครับ ช้าๆนะครับ
Allô, cuillère d'argent, bonjour.
Allô, bonjour. Je voudrais faire une réservation pour demain soir.
Pour combien de personnes?
Deux personnes aux alentours de vingt heures.
À quel nom, s'il vous plaît?
Monsieur Adisorn.
Pouvez-vous m'épeler votre nom?
A D I S O R N. Adisorn.
C'est noté, monsieur Adisorn. Demain, vingt heures, deux personnes.
Merci beaucoup. À demain.
À demain. Bonne journée à vous.
เรามาฟังคำอธิบายกันเลย Allô, cuillère d'argent, bonjour. Allô, cuillère d'argent, bonjour. เวลาคนฝรั่งเศสพูดโทรศัพท์จะขึ้นต้นด้วยคำว่า Allô อยู่เสมอนะครับ แล้วตามด้วย bonjour แต่ในกรณีที่เราจะบอกชื่อเราหรือว่าชื่อสถานที่ เราก็เพียงแต่พูดคำว่า Allô, cuillère d'argent, bonjour. Allô, bonjour จะสังเกตว่าผู้ตอบรับก็จะพูดคำว่า Allô แล้วก็ตามด้วย bonjour อยู่เสมอนะครับ คนฝรั่งเศสหากพูดคำว่า Allô และไม่ได้ตามด้วย bonjour หรือ bonsoir ก็จะถือว่ามารยาทสังคมแย่มากนะครับ ในบางกรณีก็จะปล่อยสายเงียบไปเลย และจะปล่อยให้เราพูดคนเดียวจนกว่าเราจะพูดคำว่า bonjour. Je voudrais faire une réservation pour demain soir. Je voudrais faire une réservation pour demain soir. ฉันต้องการจองโต๊ะสำหรับคืนพรุ่งนี้ Réservation คือการจองนะครับ Demain soir คืนพรุ่งนี้ ถ้าเราอยากเจาะจงวันพร้อมวันที่เราก็สามารถพูดได้นะครับ อย่างเช่น pour vendredi douze สำหรับวันศุกร์ที่ สิบสอง นะครับ Pour combien de personnes? Pour combien de personnes? สำหรับกี่ท่านครับ แต่ในกรณีที่ร้านอาหารเต็ม เราจะได้รับคำตอบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ Désolé, demain soir nous sommes complets. Désolé, demain soir nous sommes complets. เสียใจด้วยนะครับ พรุ่งนี้ร้านอาหารเราเต็มแล้ว หรือเราจะแทนคำว่า demain เป็นวันอื่นก็ได้นะครับ Désolé, jeudi soir nous sommes complets. ขอโทษนะครับ คืนวันพฤหัสเราเต็มแล้วนะครับ Deux personnes aux alentours de vingt heures. Deux personnes aux alentours de vingt heures. สองที่นั่งราวๆยี่สิบนาฬิกา คนฝรั่งเศสมักจะเริ่มกินอาหารกันประมาณช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับสำหรับคนไทยอาจจะถือว่าดึก แต่สำหรับคนฝรั่งเศสถือว่าปกตินะครับ À quel nom, s'il vous plaît? À quel nom, s'il vous plaît? ขอทราบชื่อคุณด้วยครับ หรือว่าขอทราบชื่อลูกค้าด้วยครับ Monsieur Adisorn. Monsieur Adisorn. คุณอดิศร จริงๆ แล้วคนฝรั่งเศสจะไม่บอกชื่อนะครับ แต่จะบอกนามสกุลซะมากกว่า แต่ในกรณีนี้ผมจะพูดให้มันเข้าใจง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ Pouvez-vous m'épeler votre nom? Pouvez-vous m'épeler votre nom? กรุณาสะกดชื่อให้ผมด้วยครับ A D I S O R N Adisorn ก็ตามนั้นเลยนะครับ C'est noté, monsieur Adisorn. C'est noté, monsieur Adisorn. บันทึกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณอดิศร C'est noté. ส่วนมากคนฝรั่งเศสมักจะใช้คำนี้เพื่อจะบอกว่าจดแล้วเรียบร้อยแล้ว เขียนไว้แล้ว บันทึกไว้แล้วนะครับ อย่างเช่นคุณจะบอกลูกคุณว่าพรุ่งนี้อย่าลืมซื้อผักที่ซูเปอร์ด้วยนะ คุณก็สามารถตอบได้ว่า C'est noté จดเรียบร้อยแล้ว Demain vingt heures, deux personnes. พรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกาสองท่านนะครับ Merci beaucoup. À demain. Merci beaucoup. À demain. ขอบคุณมาก ๆ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ À demain. Bonne journée à vous. À demain. Bonne journée à vous. Bonne journée ก็หมายถึงว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ จะสังเกตว่าเด็กเสิร์ฟจะไม่ได้ตอบคำว่า au revoir หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่จะใช้คำว่า bonne journée à vous แทนนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วก็ถือว่าเป็นคำลาเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปอีกตอนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆอยากเรียนรู้บทสนทนาแนวไหน เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคราวหน้า Au revoir.
อย่าลืมกด like กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของเรา Au revoir.